ก็มาต่อกันที่ฟากฝั่งของพรรคก้าวไกลกันบ้างฮะวันนี้ทางสสนะครับบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับคุณปกรณ์วุฒิในการเปิดหลักฐานใหม่ครับคดีของคุณศักดิ์สยามที่ซุกหุ้นนะครับบอกว่าจะเตรียมยื่นปปช.ฮะตรวจสอบว่ามีหนี้สินคงค้างในห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญนะครับคอนสตรักชั่นในวันเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีครับยันนะฮะว่าขอทำตามหน้าที่ปกติแล้วก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่กระทบการจัดตั้งรัฐบาลด้วยครับ
ค่ะเรื่องนี้คุณปกรณ์วุฒินะคะอุดมพิพัฒน์สกุลนะคะสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะก็แถลงความคืบหน้ากรณีคดีความที่พรรคร่วมฝ่ายค้านเดิมค่ะเคยยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติและก็ศาลรัฐธรรมนูญเมื่อปี 2565 ขอให้ตรวจสอบว่าคุณศักดิ์สยามชิดชอบอาจยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จต่อปปช.หรือไม่ซึ่งในครั้งนั้นนะคะร่างคำร้องก็ได้พุ่งเป้าไปที่การคงอยู่ซึ่งความเป็นเจ้าของของศักดิ์สยามในห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่นค่ะหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องและมีคำสั่งให้คุณศักดิ์สยามหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวตั้งแต่วันที่ 3 มีนาคม 2566 ผู้ถูกร้องก็ได้ส่งเอกสารชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อหักล้างข้อกล่าวหาค่ะหลังจากตรวจสอบเอกสารทั้งหมดนะคะทำให้พบว่ามีจุดพิรุธหลายแห่งด้วยกันค่ะแล้วก็จะเดินทางไปที่สำนักงานปปช.เพื่อยื่นคำร้องเพิ่มเติมค่ะเนื่องจากพบหลักฐานใหม่ว่านายศักดิ์สยามยังมีหนี้สินคงค้างกับห้างหุ้นส่วนแห่งนี้ในวันที่เข้ารับสมัครตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะและไม่ได้เปิดเผยในบัญชีทรัพย์สินที่ยื่นต่อปปช.ตามเอกสารที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญชี้แจงค่ะและยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญถึงกรณีหนี้สินที่ศักดิ์สยามคงค้างกับห้างหุ้นส่วนจำกัดนั้นในรายละเอียดระบุนะคะว่าศักดิ์สยามเคยกู้เงินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดตั้งแต่ปี 2558 ถึง 2559 จำนวน 4 ครั้งเป็นยอดรวมทั้งสิ้นกว่า 108 ล้านบาทค่ะโดยมีสัญญากู้ยืมเงินนะคะต่อมาศักดิ์สยามก็ได้ชำระหนี้เงินกู้คืนนะคะทั้งก้อนเลยนะคะในวันที่ 22 เมษายน 2562 ก่อนจะเข้ารับตำแหน่งสส 33 วันค่ะ
ครับนอกจากนี้ครับได้พบรายการเดินบัญชีของนายศักดิ์สยามครับรวมถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด 27 บัญชีฮะที่มีความผิดปกติครับโดยทีมงานได้ยื่นเอกสารในการชี้เบาะแสของผู้ที่น่าจะเชื่อว่าร่วมกันกระทำผิดฐานฟอกเงินที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ด้วยนะครับโดยทางพรรคก้าวไกลก็ประกาศชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าต่อให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีพรรคของพรรคก้าวไกลก็จะทำงานตรวจสอบรัฐมนตรีทุกคนครับไม่เว้นแม้แต่รัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลเองครับและก็เรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยก็เป็นเรื่องนะครับที่ระบุใน MOU ของ 8 พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลแล้วเช่นกันครับก็เชื่อว่าเรื่องนี้นะครับจะไม่ส่งผลกระทบกับการจัดตั้งรัฐบาลอย่างแน่นอนเพราะเป็นคนละเรื่องกันครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณปกรณ์วุฒิกันครับ
ทุกท่านครับหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญได้รับคำร้องและมีคำสั่งให้นายศักดิ์สยามชิดชอบหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวตั้งแต่วันที่3มีนาคมที่ผ่านมา ทางผู้ถูกร้องก็ได้ส่งเอกสารชี้แจงเพื่อหักล้างข้อกล่าวหาให้กับศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งต่อมาทางตัวผมเองและพันตำรวจเอกทวีสอดส่องในฐานะ ตัวแทนผู้ร้องก็ได้รับเอกสารชี้แจงทั้งหมดนะครับเมื่อประมาณสัก 3-4 สัปดาห์ที่แล้ว หลังจากที่เราได้ตรวจสอบเอกสารทั้งหมดครับทำให้พบว่ามีพิรุธอยู่หลายแห่งซึ่งเป็นที่มาของการแถลงข่าวของผมในวันนี้ครับ และหลังจากจบการแถลงข่าวในวันนี้ตัวผมเองจะเดินทางไปที่สำนักงานปปช.เพื่อยื่นคำร้องเพิ่มเติมเนื่องจากพบหลักฐานใหม่ว่านายศักดิ์สยามชิดชอบยังคงมีหนี้สินคงค้างกับห้างหุ้นส่วนแห่งนี้ในวันที่เข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีและไม่ได้เปิดเผยในบัญชีทรัพย์สินที่ยื่นต่อปปช.ประเด็นนี้ก็ผมก็เป็นคนที่อภิปรายไม่ไว้วางใจเองนะครับแล้วก็เป็นคนยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเป็นคนยื่นต่อปปช.เอง ดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องไม่ทำนะครับ เรื่องการ ร่วมรัฐบาลหรือไม่ร่วมรัฐบาลเนี่ยผมคิดว่าไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเราก็ชัดเจนอยู่แล้วเราเคยประกาศไปชัดเจนอยู่แล้วแต่ว่าต่อให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลก็จะทำงานตรวจสอบรัฐมนตรีทุกคนไม่เว้นแม้กระทั่งรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลเอง แล้วก็เรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยก็เป็นหนึ่งใน MOU ที่เซ็นกับ8พรรคร่วมไว้แล้วครับ
ค่ะส่วนที่พรรคภูมิใจไทยนะคะคุณศักดิ์สยามชิดชอบก็ระบุนะคะว่าการออกมาแถลงข่าวครั้งนี้ก็ต้องถามคนที่กล่าวหาแล้วค่ะว่าต้องการอะไรหรือว่าจงใจจะทำอะไรค่ะเพราะที่ผ่านมาก็ทำหน้าที่ชี้แจงข้อร้องเรียนต่างๆสู่กระบวนการยุติธรรมไปแล้วและก็เชื่อมั่นนะคะว่ากระบวนการยุติธรรมจะพิจารณาตามเอกสารหลักฐานต่างๆที่ชี้แจงฉะนั้นจึงขอให้ผู้ร้องเรียนนะคะรอคำพิพากษาหรือคำตัดสินของศาลจะดีกว่าค่ะส่วนความเห็นที่มีหลายฝ่ายออกมาบอกว่าเป็นการเล่นเกมการเมืองหรือไม่นั้นไม่อยากออกความเห็นค่ะเพราะหลายคนก็พยายามโยงว่าอาจเป็นเพราะการที่ภูมิใจไทยอาจจะมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลจึงออกมาแชร์เรื่องต่างๆเพื่อไม่ให้เกิดความชอบธรรมค่ะ
ก็ถือว่าเป็นท่าทีของพรรคก้าวไกลนะแล้วก็ยืนยันว่ากระบวนการตรวจสอบจะตรวจสอบทั้งพรรคตัวเองถ้าเกิดเป็นรัฐมนตรีก็จะตรวจสอบพรรคตัวเองด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะเช่นเดียวกันนะคะเรื่องนี้ก็จริงๆยืดเยื้อมาตั้งแต่มีนาคมนู้นแล้วล่ะค่ะก็ต้องอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะในการตีความนะคะแล้วก็จะเป็นอย่างไรต่อไปทาง
ครับ
thaipost ก็จะนำความคืบหน้ามาให้ท่านผู้ชมนะคะ
ครับ